สิ่งที่ผมจะทำและพี่น้องประชาชนจะได้ คือผมจะทำให้องค์การบริหารส่วนจังหวัด ซึ่งเป็นองค์การบริหารท้องถิ่นของคนสุราษฎร์ธานี งบประมาณจะได้มาจากภาษีส่วนกลางประมาณ 800 กว่าล้าน จากรัฐอุดหนุน 200 กว่าล้าน จากเก็บภาษีในจังหวัดเอง จากเก็บเองอีกประมาณ 100 กว่าล้าน ทั้งหมดเนี่ยคือภาษีของพี่น้องประชาชนทั้งเพครับ ผมจะบริหารด้วยความโปร่งใสไม่ทุจริตครับ ตรงนี้แหละครับ นอกจากนั้นแล้วนะครับ องค์การบริหารส่วนจังหวัดของเรา เราจะต้องสร้างการมีส่วนร่วม สร้างความเป็นเจ้าของของอบจ.สุราษฎร์ธานี นายกหมอคนนี้ไม่ได้ห่วงว่าคืออบจ.เป็นของนายก เพราะอบจ.จะเป็นของคนสุราษฎร์ทุกคนครับ